กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮงช่วงที่2ของรายการของเราค่ะ ก็มาเยือนอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของคุณผู้ชมทางบ้านแล้วที่ดูรายการ แล้วก็คันไม้คันมืออยากจะส่ง SMS ก็รีบส่งกันเข้ามานะคะ หรือว่าจะกิ้งก้างโทรหาพวกเรา2คนก็ได้นะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วย
หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
ฝันเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแปลกๆอยากจะโทรมาถามว่าหมายความว่าอย่างไรให้อาจารย์ตีให้นะครับ
ค่ะ
เขียนมาได้ว่าเมื่อคืนฝันเห็นแก้วแหวนเงินทองฝันเห็นคนเอาน้ำหอมมาให้ฝันเห็นช้างวิ่งเข้าใส่หรือแม้กระทั่งฝันเห็นศพลอยน้ำฝันเห็นสงครามเขียนมาได้นะครับว่าเมื่อคืนฝันเห็นนู่นเห็นนี่บอกชื่อจริงนามสกุลจริงมาเดี๋ยวอาจารย์ดูให้เลย
ค่ะ อาจารย์
ตีความฝันให้ด้วยเลยนะครับ
อันนี้หนูไม่ได้ยกยออาจารย์นะแต่วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หนูจะถามอาจารย์
ครับ ครับ
เพราะหนูฝันมาจริง
ว่า
อันนี้เล่าผ่านรายการได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยนะครับ
หนูฝันว่าหนูไปสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าร่ำรวยนักใช่ไหมเอาเงินมาแบ่งกันใช้แล้วก็กรีดข้อมือหนูแล้วก็กรีดใบหน้าหนูอ่ะ แต่เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
นะครับ เมื่อคืนน้องเอ็มฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนนี้เป็นวันพุธกลางคืนเทวดาประจำวันพุธก็คือพระราหู ทรง เสือดำเขาเรียกว่าถ้าคนฝันวันพุธกลางคืนแล้วฝันเห็นสิ่งเลวร้ายนะครับน้องเอ็มรีบไปนี่ด่วนเลยนะครับขออนุญาตครับ
ค่ะ ค่ะ
close up ครับน้องเอ็มครับรีบไปเติมน้ำมันตะเกียง โดยด่วนเลยเพราะว่าฝันพุธกลางคืนนี้ค่อนข้างแรงทีเดียวเพราะว่าเป็นวันของพระราหูท่าน
เอาแล้วไง
นะครับให้รีบไปเติมน้ำมันตะเกียงโดยด่วนเพราะว่าจะมีคนจ้องให้ร้าย จะมีคนจ้องให้ร้ายหรือแม้กระทั่งจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับอันนี้ต่อภาพรวมภาพจริงเลยนะครับให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงเท่าอายุของตัวเองก็คือว่า น้องเอ็มเกิดวันอะไรเอ่ย
ค่ะ 25ค่ะ
น้องเอ็มเกิดวันอะไร
เกิดวันพฤหัสค่ะ
พฤหัสบดีนะครับก็ ฝันพุธกลางคืนต่อเช้าวันพฤหัสนะครับก็ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงไปยืนที่เทวดาประจำวันพฤหัสก็คือถังน้ำมันตะเกียงวันนั้นแล้วก็ให้เติมซื้อน้ำมันไปเอง
ค่ะ อ่า
น้ำมันที่เป็นมงคลและกันชื่อนะครับน้ำมันพืชนะครับน้ำมันทิพย์และกันแปลว่าอิ่มเอิบไม่รู้จักอดไม่รู้จักหิวอิ่มตลอด
ค่ะ อืม
ชาติตลอดเวลาไม่อดไม่อยาก
ค่ะ
วนไปที่ฐานตะเกียงนะครับ49รอบ
49 รอบ
เฮ้ยไม่ใช่เกิดอายุเท่าไหร่นะ
อาจารย์คะ
ขอโทษที
อันนี้หลอกด่าหนูว่าอายุเยอะใช่ไหมคะ
เอาใหม่
ค่ะ31รอบค่ะ
เอาอายุจริงเลย39รอบนะครับ
31ค่ะอาจารย์
31แต่เราต้องตีไปตกเลข9
ค่ะ อ๋อก็ต้องเป็น39รอบ
39รอบวันพฤหัสบดีแล้วเราก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่วันอาทิตย์1รอบจันทร์1
ค่ะ
2อังคารพุธพฤหัสอีกรอบหนึ่ง้
โอ
ศุกร์เสาร์นะครับแล้วก็ร้องขอความเมตตากรุณาปราณีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ไปไหว้พระราหูด้วยเลยเพราะว่าฝันคืนวันพระราหู
โอ้โห ค่ะ
ทรงเสือเลย
ค่ะ
นะครับนี่ก็
อาจารย์คะหนูขอกราบลาค่ะ
อยู่ต่อนะครับเดี๋ยวก็เฮงเฮงเฮงแล้ว
อาจารย์จัดรายการคนเดียวนะคะ อยากจะไปทำบุญเหลือเกิน
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไปพร้อมอาจารย์
อ่ะ ดูให้คุณผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าค่ะอาจารย์นะคะวันที่
ได้เลยครับ
9 ตุลาคม 2523 นะคะอยากแต่งงานปีหน้าจะได้หรือเปล่าครับคุณขิงนนทบุรีค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
คุณขิงครับมาผู้ชายค่ะ
ใช่ครับนะครับคุณขิงครับคุณดูอยู่นะครับให้คุณมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายครับ นับ3นะครับ1 2 3สมาธิปรากฏอย่างชัดเจนครับนี่เลยนะครับคุณขิง ภาพขึ้นมาเป็นลักษณะของความรักอันหวานชื่น
อืม
นะครับการเงินพร้อมความรักพร้อม
ค่ะ
เวลาพร้อมแต่งได้เลยแต่ภาพขึ้นมาว่า คุณต้องหาฤกษ์ยามให้เหมาะสม นะครับภาพขึ้นมาว่าคุณขิงคุณต้องหาฤกษ์ยามให้เหมาะสม เพราะว่า ความรักของคุณเป็นลักษณะของรักแท้แน่นอนแต่เป็นลักษณะของ
อืม ค่ะ
แม่งอนนะไม่ใช่พ่อแง่แม่งอนนะเป็นแม่งอนหมายความว่าผู้หญิงเป็นคนค่อนข้างน้อยใจค่อนข้างคุณต้องใส่ใจให้เวลาเขาพอสมควรเล็กๆน้อยๆไม่ว่าเขาจะเกิดวันอะไรวาเลนไทน์ปีใหม่ลอยกระทงนะครับส่งข่าวสารแม่เสร็จไปดอกไม้สักนิดนึงนะครับความรักจะหวานชื่นอยู่กันยืดยาวแบบไม้เท้ายอดทองตระบองยอดเพชรเขาเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเลยเห็นไหม
ค่ะ
นะครับนี่อยู่ๆไปเป็นฝรั่งเลยเห็นไหม นะครับ
<laughs> แสดงว่าปีหน้าได้แต่งแน่นอนใช่ไหมอาจารย์แต่งแน่นอน
แต่แน่นอนอยู่ที่เขาว่าจะหาเวลาได้หรือเปล่าแต่ภาพขึ้นมาไม่มีอุปสรรคนะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีนะครับหวานชื่นครับนะครับ
โอ้โหโชคดีนะคะคุณขิง
ชัวร์ 100% ครับคุณขิงครับ
ค่ะต่อไปค่ะนะคะ4 มิถุนายน 32 นะคะวันอาทิตย์การงานจะทำธุรกิจเล็กๆได้ไหมครับทำอะไรดีแล้วก็รวมถึงสุขภาพด้วยจากน้องเหน่งค่ะ
น้องเหน่งครับปีนี้น้องเหน่งอายุ27นะครับ32 30 40 50 27ถูกต้องนะครับ คุณเกิด27เบญจเพสคนเรามี3ช่วงช่วงแรกคือ25ถึง27ช่วง2คือ35 37ช่วงสุดท้าย45 47เบญจเพสรอบแรกช่วงอายุสุดท้ายของเบญจเพสคือ27อย่าเพิ่งดีใจนะครับ25คุณไม่เป็นอะไรความรักคุณไม่สมหวังคุณไม่ตกงานคุณไม่มีอุบัติเหตุอย่าเพิ่งดีใจ27นี่มาแล้วถามว่าหน้าที่การงาน
ค่ะ
หรืออะไรนะ
แล้วหน้าที่การงานแล้วก็จะทำธุรกิจได้ไหม
ครับคุณเหน่งให้มองไปที่มือซ้ายเลยครับ นับ3นะครับ1 2 3ชัดเจนครับ ถามถึงหน้าที่การงานลำดับแรกนะครับคุณกำลังจะถามหางานน้องเอ็มนะครับอาจารย์แนะนำให้
ค่ะ
ไปหา นะครับ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อชอบหลวงพ่อเงิน นะครับแล้วก็หลวงพ่อทอง
อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพหรือรูปหล่อองค์เหมือน
ค่ะ
มาบูชาแยกหิ้งเลยนะ หลวงพ่อชอบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหรือรวมกันชอบเงินทอง
ค่ะ
มาตั้งเอาไว้อีกหนึ่งหิ้ง นะครับแล้วก็กราบไหว้เช้าเย็นด้วยน้ำดื่มที่เป็นมงคลมีอะไรบ้างล่ะมีคริสตัลมีสิงห์มีอะไรก็ว่าไปนะครับน้ำดื่มชื่อที่เป็นลักษณะของไม่เป็นมงคลอย่าเอามาถวายท่านเด็ดขาดแล้วก็ให้ถวายท่านด้วยดอกไม้คือ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
บานไม่รู้โรยนะครับและถ้าทำธุรกิจไปนะครับ
อืม
สมาธิปรากฏว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองตามลำดับแต่ขั้นตอนแรกๆอาจจะติดขัดนิดหน่อยแต่จะผ่านพ้นไปด้วยดีครับชัวร์
ค่ะ
100% ครับ
ค่ะเขาบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะถึงจะดีอาจารย์
คืออย่างนี้นะครับถามว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรทำเกี่ยวกับที่คุณถนัดที่สุดนะครับถึงจะเป็นอะไรที่ว่าได้มานิดน้อยนิดนึงแต่ต้องเป็นธุรกิจที่คุณถนัดที่สุดถ้าเป็นธุรกิจที่คุณไม่ถนัดแต่มีเงินล้นเหลือแต่มีคนมาแนะนำแล้วเขาจะเป็น
ค่ะ
consult ให้ก็อย่าไปเชื่อเอาที่คุณถนัดที่สุดก่อนแล้วคุณจะเจริญครับชัวร์
อ๋อ
100% ครับ
ค่ะนะคะต่อไปค่ะคุณเล็กค่ะจันทร์ที่21ตุลาคม2500นะคะสุขภาพบั้นปลายชีวิตผมจะเป็นอย่างไรครับ
25 ปีนี้ก็52นะครับ2500นะครับ
ค่ะ
52วันปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับให้คุณเล็กนะครับมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายครับอาจารย์นับ3 1 2 3ชัดเจนครับคุณเล็กครับถามว่าจะเป็นอย่างไรสุขภาพมาก่อนนะครับขึ้นมาเลยระวังให้ดีตอนนี้นะครับงดไก่งดสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับเขาเรียกว่าไขข้อกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ไอ้นิ้วเจ็บๆปวดๆเนี่ยเริ่มมาเยือนแล้วสังเกตไหมครับคุณเล็กช่วงคุณเดินนะครับไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าจะเดินไปทางไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อเข่าด้านขวาเริ่มกรุบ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 นิดนึงนะครับเขาเรียกว่าลักษณะของเอ็นติดขัดนะครับแล้วก็จะก้มจะเงยนี่เริ่มมาแล้วอาจารย์แนะนำให้กินเครื่องดื่มที่มีสุขภาพไปด้วยทุกครั้งอาจจะเป็นแตงโมปั่นนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำใบบัวบกน้ำตะไคร้น้ำกระเจี๊ยบน้ำฝรั่ง
อือฮึ
ช่วงนี้เสริมสร้างแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลคุณได้ทีเดียวนะครับลดน้ำเย็นด้วยแล้วก็ผลไม้ปั่นนี่นะครับอนุญาตให้ใส่น้ำแข็งไปได้แค่3ก้อนปั่นละเอียดนะครับ
ค่ะ <laughs>
ชัวร์ 100% ครับทุกอย่างจะเริ่มดีฮะอนาคตไม่เหงา
แล้ว บั้นปลายชีวิตก็จะเป็นยังไงคะอาจารย์
ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงา
อ๋อไม่เหงาอยู่ได้นะ
อยู่ได้ครับผมฮะ
ค่ะต่อไปค่ะคุณกนกพรนะคะ1มีนาคม2478นะคะวันอาทิตย์ถามเรื่องขายที่ดินจะสำเร็จไหมค่ะอาจารย์
นะครับให้คุณกนกพรมองไปที่กลุ่มข้างซ้ายครับ
ค่ะ
นับ3นะครับ 1 2 3สมาธิปรากฏชัดเจนครับถามว่าจะขายที่ดินนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้าหรือว่าคุณจะเป็นคนขายเองหรือว่าเป็นตัวกลางสมาธิปรากฏว่านะครับให้คุณไปนะครับไปไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
เพื่อร้องขอความสำเร็จเพราะว่าพระองค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญา
อืม ค่ะ
เป็นเทพเจ้าแห่งความรู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ close up ครับนะครับให้ไปขอในปาง ลีลา
ค่ะ
นะครับพระพิฆเนศมีหลายปางนะครับแต่อาจารย์แนะนำให้ไปขอในปางลีลาคือปางยืน นะครับเพราะว่าการ ที่จะขายที่ไม่ใช่ของเล็กๆเลย เป็นลักษณะของใหญ่
อืม
ต้องไปลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็ถามว่าจะสำเร็จไหมสำเร็จครับแต่ว่าขายเอากำไรแค่นิดหน่อยก็พอนะครับภาพขึ้นมาว่าสำเร็จอีกไม่นานด้วยไม่นานคำว่าไม่นานของอาจารย์เอคือ
ค่ะ อ๋อ
เร็วจนคุณ พอใจ
ตกใจ <chuckles> ค่ะนะคะข้อความต่อไปค่ะทีมงานรบกวนขึ้นให้เราด้วยนะคะ
ชัวร์ 100% ครับ ครับ
มาแล้วค่ะคุณส้มค่ะ2พฤษภาคม30นะคะลักษณะเนื้อคู่เป็นอย่างไร
25 ปีนะครับ30 ปีนี้55นะครับ
ค่ะ
ลักษณะของเนื้อคู่เป็นอย่างไรนะครับคุณส้มครับปีนี้เป็นเบญจเพสรอบแรกของคุณทีเดียวนะครับอาจารย์ให้มองไปที่เบื้องซ้ายก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เนื้อคู่ใช่ไหม1 2 3ถามหาเนื้อคู่อย่าเพิ่งตอบเลยนะครับสมาธิปรากฏมานะครับว่า คุณเดินทางไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นรถระวังตัวเต็มที่เลย อาจารย์เห็นภาพของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแต่มีวิธีแก้ไขครับให้คุณไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้
อืม
นะครับให้ไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้กับพระ นะครับพระหนุ่มพระแก่ไม่วอรี่แต่ว่าสังฆทานที่คุณถวายจะต้องมีน้องเอเห็นอะไรไหม
อ๋อ ยาค่ะ
เป็นยาตำราหลวงยาสามัญประจำบ้านก็ได้แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะครับพอถวายสังฆทานเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็คุณอายุ25ให้คุณใส่เงิน ซองพระไป29 บาทพอไม่ต้อง129นะ
อืมๆๆ
29 บาทพอนะครับแล้วก็ให้คุณเนี่ยเขียน
ค่ะ
กระดาษ1แผ่น แล้วก็เขียนว่าขออุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ให้กับเทวดาทุกชั้นฟ้า
อืมๆ ค่ะ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับตัวเราและให้กับญาติที่ล่วงลับสุดท้าย ให้กับสัมภเวสีที่ยืนอยู่หน้าวัดเข้าวัดไม่ได้น้องเอ็มเชื่อไหมนะครับคุณส้มเชื่อไหมท่านผู้ชมเชื่อไหมขณะที่เราเดินทางเข้าวัดเนี่ยกำลังจะเข้าประตูวัดเนี่ยนะครับลงรถแท็กซี่หรือว่าเดินเข้าหรือว่าขับรถผ่านไปเนี่ยรู้ไหมมีใครรออยู่หน้าวัด
อืม ค่ะ
มีพวกเจ้ากรรมนายเวรผีไตโหงไตหาที่ไม่มีใครกรวดน้ำไม่มีใครให้อาหารให้กินเนี่ยเขารออุ้ยมาแล้วน้องเอ็มมาแล้วอาจารย์เอมาแล้วเขารออะไรรู้ไหมเขารอว่าเราจะอุทิศส่วนกุศลนะครับส่งไปให้เขาได้กินหรือเปล่าแต่ถ้าเราบอกว่าขออุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้นะครับสังฆทานครั้งนี้ให้กับเทวดาทุกชั้นฟ้าก่อนเลยคุณพ่อคุณแม่ตัวเรา
อืม ค่ะๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนฝูงที่ล่วงลับไปแล้วแต่ไม่บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีเขาไม่ได้เขาจะโอ้ตายแล้วไม่ได้ทำไมไม่ให้เราเขาจะโอ้โหเขาจะแห้วเลยให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่คุณส้มอย่างเดียวทุกคนเลยนะครับและสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นนะครับถามว่างานจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ
อาๆ
คุณส้มครับช่วงอายุ25สมาธิปรากฏว่างานคุณนะจะต้องเปลี่ยนอย่างน้อย 2-3 งาน
อืม
นะครับงานนี้ยังไม่ใช่งานที่คุณมั่นคงนะครับคุณต้องมองหางานไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ตรงนี้ถ้าคุณทำอะไรอยู่คุณทำไปก่อนนะครับชัวร์
ค่ะ
100% ครับ
ค่ะต่อ
อย่าลืมไปทำสังฆทานนะครับ
ค่ะต่อไปค่ะวันเสาร์นะคะ18เมษายน30นะคะปีนี้จะได้เงินเดือนเพิ่มไหมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในปีนี้หรือเปล่าคุณสกุลรัตน์ค่ะ
สกุลัต
ค่ะ
สกุลรัตน์อายุ25อีกแล้ว
30
30 ปีนี้ก็ 55ถูกไหมล่ะ
ค่ะ ปีนี้55ใช่
ก็อายุ25นะครับคุณสกุลรัตน์นะครับ
ค่ะ
คุณถามว่างานจะมีการเปลี่ยนแปลงจะได้เงินเดือนขึ้นไหมให้คุณมองไปที่ข้างซ้ายนะครับอาจารย์นับ3
อืม
1 2 3ชัดเจนครับคุณเกิดวันอาทิตย์นะครับใช่ไหม
เกิดวันเสาร์ค่ะอาจารย์
เกิดวันเสาร์นะครับก็คือว่าพระเสาร์ทรงเสือเป็นพระราหูอวตารลงมาทรงเสือทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นคนคิดไวทำไว
ค่ะ อืม
นะครับแต่ใจร้อนปากไปก่อนนะครับแต่สมองเนี่ยพูดไปแล้วนี่นะครับแต่คุณเป็นคนที่เคลียร์สถานการณ์เก่งเขาเรียกว่าโยกย้ายคำพูดเก่งถือว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทถามว่างานจะเป็นอย่างไรนะครับงานของคุณนะครับเข้าข่ายลักษณะของ ทำแล้วได้เงิน ไอ้คำว่าทำแล้วได้เงินหมายถึงว่า คุ้มค่ากับนายจ้างที่เขาจ้างคุณมา
ค่ะ
ปีนี้สิ้นปีคุณได้ขึ้นเงินเดือนแน่นอนจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คุณได้ขึ้นอย่างชัวร์ 100% ครับชัวร์
ได้ขึ้นแน่นอน
100% ครับ
ค่ะยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะคุณสกุลรัตน์นะ <laughs> ค่ะต่อไปค่ะคุณประภาดาค่ะเสาร์ที่17เมษายน25นะคะการเงินจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไหม
ครับได้ขึ้นครับ 25นี่เป็น2525หรือ2500
2 2 25ค่ะเกิด 25ค่ะ
25 25 โอเคนะครับ
ก็ประมาณ30ค่ะ
30นะครับให้คุณ
ค่ะ
ไม่บอกชื่อนะ
คุณประภาดาค่ะ
ประภาดามองไปที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับถามเรื่องการเงินใช่ไหม นับ3นะ1 2 3สมาธิปรากฏครับการเงินช่วงนี้ชะลอตัวใช้จ่ายอะไรต้องประหยัด
อืม
ต้องดูความรอบคอบดูความเหมาะสม
ค่ะ
และยิ่งช่วงปีใหม่เนี่ยนะเงินทองเข้ามาเนี่ยเข้าน้อยจ่ายมากคุณต้อง management จัดการเรื่องเงินทองให้ดีนะแล้วก็จะไม่ติดขัดทำอย่างที่อาจารย์ว่าก่อนอะไรที่ควรปล่อยก็ปล่อยเรื่องเงินอะไรที่ควรชะลอก็ชะลอเงินส่วนที่คุณชะลอนั่นแหละจะมาเป็นเงินส่วนที่คุณจะหมุนได้ครับชัวร์ 100% ครับ
ค่ะนะ
อย่าปล่อยเงินง่ายเกินไปนะครับ
ค่ะต่อไปค่ะคุณรุ้งค่ะ3พฤษภาคม32นะคะสุขภาพป่วยบ่อยไม่หายสักทีเวรกรรมอะไรครับแก้อย่างไร
คุณลุงนะครับ32ก็ประมาณ30กว่านะครับให้คุณมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับคุณลุง นับ3นะ1 2 3สมาธิปรากฏครับคุณลุงป่วยบ่อยใช่ไหมนะครับ close up ครับ ภาพขึ้นมาเลย นะครับตอนนี้คุณเข้าข่ายลักษณะที่ว่าจะทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลย ไม่ว่าน้องเอ็มไม่ใช่สุขภาพอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับมันดูซบเซาไปหมดเลยตอนนี้
ค่ะ
นะคุณลุงนะอาจารย์อยากให้คุณลุงเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
นี่เลยนะครับถ้าคุณอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ไปที่สมุทรปราการ ไปที่ช้างสามเสียนช้างสามเสียนคือใครช้างสามเสียนคือช้างทรงของพระอินทร์ก็คือ
ค่ะ
ช้างเอราวัณนั่นเอง
อืมๆ
ช้างเอราวัณจริงๆไม่ใช่มี3เสียนนะมี7เสียน
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าทางสถาปัตย์แล้วไม่สามารถจะสร้าง7เสียนได้เพราะว่าข้างในช้างสามเสียนเนี่ยสามารถจะเข้าไปเดินไปดูนั่นดูนี่ได้
อืม
และแต่ละเสียนเนี่ยนะครับจะมีสระอยู่7สระ
ค่ะ
มีกอดอกบัวอยู่7กอ
อื้อฮือ
มีนางฟ้าอยู่เยอะแยะไปหมดเรียกว่าเป็นอะไรที่มีพุทธานุภาพที่อาจารย์ให้คุณไปไหว้ช้างสามเสียนเนื่องจากว่า
ค่ะ
คุณจะต้องมาทางจุดนี้เพราะว่าสุขภาพร่างกายคุณย่ำแย่
ค่ะ อา
ช้างสามเสียนคือช้างทรงของพระอินทร์พระอินทร์นี่จะเป็นอะไรที่เขาชอบเขาบอกว่าพระอินทร์เจ้าข้าเทวดาขอรับขอจงมาสดับรับฟังถ้อยคำของผมไปอ้อนวอนร้องขอนะครับแล้วก็ไปไหว้อย่าลืมนะครับถ้าคุณไปที่ช้างสามเสียน
ค่ะ
อย่าลืมไปลอยอังคารให้ตัวเองด้วย เพราะว่าที่ช้างสามเสียนเนี่ยเขาจะมีกระทง
อา
แล้วก็มีดอกบัวอยู่ในกระทง
ค่ะ
แล้วก็จะมีทางน้ำไหลทุกคนไปจะต้องไปไหว้เขามีให้จำหน่ายแล้วคุณก็ใส่เงินไป 9เหรียญเป็นเงินเหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญ50ก็ได้ที่มันมีทั้งสีเงินและสีทองลอยไปบอกว่าขอลอยความเจ็บป่วยลอยความทุกข์ความยากแล้วก็ลอยเงินไปเนี่ย9เหรียญเนี่ยขอให้กลับมาเป็นเงิน9ล้าน9แสนอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรื่องบางเรื่องแก้ไขด้วยพิธีการทางการแพทย์
อืมๆๆ ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่เรื่องบางเรื่องแก้ไขได้โดยพิธีการ
ค่ะ
ทำบุญและทางโหราศาสตร์ครับ
นี่
ชัวร์ 100% ครับ
ค่ะ
ลองทำดูนะครับ
อันนี้นอกจากที่ช้างสามเสียนนะคะจะศักดิ์สิทธิ์มากแล้วนะคะสถานที่ยังสวยงามมากๆด้วย
น้องเอ็มเคยไปไหมครับ
เอ็มเคยไปค่ะเพราะว่าเอ็มก็เป็นคนสมุทรปราการเหมือนกันใช่แล้วเป็นเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณนะคะช้างสามเสียน
อ๋อนั่นน่ะ วันนี้อาจารย์เอเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนซะแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> ครับถูกต้องครับ
นะคะ ค่ะต่อไปค่ะคุณพันนิพาดาชัยนะคะทำบุญอธิษฐานจิตให้อย่างไรเดี๋ยวนะคะขออีกรอบนึงนะคะทำบุญอธิษฐานจิตให้อย่างไรไม่กรวดน้ำจะถึงผู้รับหรือเปล่าคะ
อาจารย์ ฮะ ครับ
อ๋อคือว่าเขาทำบุญแล้วเขาก็มีการอธิษฐานจิตให้แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้กรวดน้ำเนี่ยมันจะถึงผู้ที่เราให้เขาหรือเปล่า
คืออย่างนี้นะครับเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องเล่าแล้วต้องขยายความนิดนึงขอสัก3นาทีนะครับอาจารย์เอเคยดูหนังสือเรื่องกฎแห่งกรรมเมื่อประมาณแหมถ้าพูดไปนี่รู้อายุเลยเมื่อประมาณ40กว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นของท่านทอเลียงพิบูล กฎแห่งกรรมนี้เป็นหนังสือที่ดีมากเลยเขาจะเขียนไว้ได้ว่าคนเหยียบแมงสาบเนี่ยฆ่าแมงสาบเนี่ย พอบั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไง คนบางคนเนี่ยนะครับ เผาเต่ากินเนี่ยเต่าเนี่ยนะเขาก่อไฟนะครับไม่ยอมไปทุบหัวไม่ยอมไปตัดหัวโยนเข้ากระดองเต่ามันร้อน
ค่ะ อ๋อ
มันก็เดินคลานออกมาตัวเตี้ยๆมันร้อนน่ะมันยังไม่ตายทันทีมันเดินได้นี่
ค่ะ
พอมันร้อนมันเดินออกมาเสร็จก็จับมันโยนเข้าไปใหม่จนมันตายบั้นปลายชีวิตเป็นไงรู้ไหม
อืม ยังไงคะ
ตัวงอขดเป็นเต่าเลยนะโอ้ยร้อนร้อนร้อนเปิดแอร์ห่มเปิดแอร์เปิดพัดลมให้ก็ร้อนร้อนแล้วก็ร้อนจนแบบตายแห้งเหมือนตายซากคุณถามถูกครับแล้วมันมีอยู่เรื่องหนึ่งของ
ค่ะ อืม
ท่านทอเรืองพิบูลนะครับ
ค่ะ
มี ปู่ย่าตายายอยู่คู่หนึ่ง นะครับ เขาเป็นคนรวย
ค่ะ
เขา ทำบุญแบบสุดๆเลย นะครับเงินทองได้มาเท่าไหร่ทำบุญทำบุญเพื่อหวังว่าชาติหน้าเนี่ยจะได้เกิดเป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้า นะครับทำบุญจนไม่มีเงินจะทำแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ก็ลูกหลานก็เอาของดีๆมาให้กินเพราะว่าลูกหลานก็รวยเหมือนกันแกก็ไม่กินนะเอาเป็ดเอาไก่เอานู่นเอานี่มานั่นให้กินแก ใส่บาตรหมดเลย
อืม
แล้วแกก็กินผักกินหญ้าตามกระถินริมทางที่ตามริมรั้ว
ค่ะ
จนแกเป็นโรคขาดสารอาหารตาย น้องเอ็มว่าเจตนาที่แก ทำบุญครั้งนี้ แกจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเพราะแกทำอย่างมโหฬารเลย
โอ้โฮเขาเรียกว่าทรมานตัวเองเหมือนกันนะทำบุญแล้วได้บาปนะคะ
สรุปก็คือว่า แกตกนรก
เพราะอะไรคะอาจารย์
อย่าเพิ่งงง
ทำไมต้องตกนรกอะคะ
อย่าเพิ่งงงทำบุญขนาดนี้แล้วตกนรกได้อย่างไร นะครับเทวดาแล้วก็มัจจุราชพอไปถึงมัจจุราชนะนั่นคือเรื่องของธรณีพิบูลนะ
ค่ะค่ะค่ะ
มัจจุราชเขาบอกว่า ไหนขอดูบัญชีสิทำบุญมาอย่างเหลือเฟือเลยอ้าวไปลงนรกก่อนตกใจเลยตายายคุณอ้าวทำไมเนี่ย
อืม
ก็ฉัน
ค่ะ
กับแฟนฉันเนี่ยตากับยายทำบุญมาอย่างสุดๆเลยเอบออมไม่กินไม่ดุนไม่นี่ป่วยก็ไม่ยอมซื้อยาเอาไปทำบุญหมด
อา ค่ะ
ข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานนำมาให้กินเนี่ย คุณคือพระในบ้าน เขาให้คุณกินเนี่ยหวังจะให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวให้เขากราบไหว้
ค่ะ
แต่คุณมาทำร้ายตัวเองโดยทำให้คุณตายทำให้ลูกหลานเศร้าโศกเสียใจนะครับไปตกนรกก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์
โอ้โฮ
เช่นเดียวกันกับว่าคนที่กรวดน้ำหรือไม่กรวด
ค่ะ
เราเป็นชาวพุทธครับ บัญญัติเอาไว้ตั้งแต่พุทธกาลแล้วต้องกรวดน้ำมิเช่นนั้นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคุณเนี่ย นำคุณทำบุญมาเนี่ยโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้แก้ว
ค่ะ อา
ข้าวของ
อาหารวันอาหารคาว
อาหารต่างๆนะ คนอื่นเขากรวดน้ำเขาได้กินสบายๆมีน้ำดื่มของคุณเนี่ย
ค่ะ
กินไม่ได้
อ๋อ
มันไปไม่ถึง
ค่ะ
มันไปไม่ถึงหมายถึงว่าการกรวดน้ำนี่คืออะไรรู้ไหมจ่าหน้าซองนั่นเอง
ค่ะ
คุณไม่ได้จ่าหน้าซองนะครับไปไม่ถึงต่อให้คุณอธิษฐานจิตมันก็ไปไม่ถึงนะครับเพราะว่า ศาสนาเราระบุมันอย่างนี้นะครับ
อืม
ทำดูนะครับคุณต้องกรวดน้ำครับทุกคนต้องกรวดน้ำครับชัวร์ 100% ครับ
ค่ะคือไม่ว่าเราจะทำบุญกับอะไรก็ตามใช่ไหมคะอาจารย์จะเป็นการบริจาคเงินหรือว่าบริจาคสิ่งของเราก็ต้องมีการกรวดน้ำ
กรวดน้ำ ถ้าเป็นลักษณะถูกต้องครับอย่างเราไปถวายสังฆทานอย่างเงี้ยที่วัดเนี่ยพอถวายเสร็จพระท่านยังต้อง
ค่ะ ค่ะ อา
สวดให้เรากรวดน้ำเลยมันเป็นความเชื่อความเชื่อก็คือหลายๆคนหลายๆคนพอเชื่อเสร็จมันกลายเป็นความศรัทธาพอความศรัทธาเสร็จมันจะพุ่งไปเป็นพลังงานจักรวาลทุกคนจะรู้เลยว่าเขากำหนดไว้อย่างนี้นะเทวดานางฟ้าอ๋อต้องกำหนดอย่างนี้ไม่อย่างนั้นอย่าไปทำนะไม่อย่างนั้นคนจะไปกันหลายทิศหลายทางไม่งั้นศาสนาก็จะมีงั้นฉันนับถือคนนั้นก็ได้สินับถือองค์นี้ก็ได้ดิองค์นี้ไม่ใช่ของจริงนี่
ใช่ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเป็นองค์ใหม่จะมาเกิดใหม่อีกกี่ภพกี่ชาติงั้นโอ้โหตายตีกันตายเกิดเป็นสงครามครูเสดเห็นไหม
อืม ค่ะ
นะครับ
ฉะนั้นต้องมีการกรวดน้ำด้วยไม่งั้นบุญกุศลที่เราทำไปมันก็จะล่องลอยอยู่คือผู้รับก็ไม่สามารถจะจับต้องสัมผัสบุญนั้นได้
ใช่ มองแต่ไม่ได้กิน
ค่ะ อา
นะครับกรวดน้ำครับ
ค่ะ นะคะต่อไปเลยดีกว่านะคะ30พฤษภาคม16นะคะชีวิตคู่ความรักจะมีอุปสรรคไหมอายุห่างกันกี่ปีนะคะบั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรค่ะไม่ได้ระบุชื่อมานะอาจารย์ท่านนี้
40 กว่า 40 กว่านะครับ ให้คุณมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับจานนับ3นะ1 2 3ชัดเจนครับความรักมีอุปสรรคแน่นอน เป็นคนช่างเลือก เป็นคนที่ค่อนข้างจะเยอะ ไอ้คำว่าเยอะก็คือว่า เขาเรียกว่าอยากเป็นโสดอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าแต่ที่ผ่านมาภาพขึ้นมาว่าไม่ใช่ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีคน มารักมาชอบเคยมีครับแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เวลาอยู่ด้วยกันนะครับ หันหลังให้กันเวลานอน
อืม
นะครับภาพขึ้นมาว่าจะมีเนื้อคู่นะครับแต่ว่า จะมีเนื้อคู่ที่มีอายุห่างกันเยอะเลย
อายุห่างกันเยอะเลยหมายถึงเรากับเขา
หมายถึงว่าคุณคนที่เขียนมาถามเนี่ยนะไม่ได้ระบุชื่อนะครับสมมุติถ้าคุณอายุ40 คนนั้นจะอายุประมาณ30ต้นก็คือห่างกันเกือบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
7 ปี
10 อาค่ะ
นะครับเรียกว่ามีอายุห่างกันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์คุณต้อง เขาเป็นคนเงียบๆเป็นคนเฉยๆแล้วก็เป็นคนที่มองโลกด้วยแบบว่ามองโลกด้วยความมีคุณภาพ แต่ว่าคนที่เข้ามาบางทีคุณภาพไม่ถึงตรงนั้นเขาก็เลยเป็นลักษณะของผู้ใหญ่สอนเด็กไป แต่ถ้าในแง่เชิงของธุรกิจในแง่เชิงของ
ค่ะ
อะไรเนี่ยมันดีมากแต่เอามาใช้กับคู่รักไม่ได้แบบ
อืม
100% ต้องกุ๊กกิ๊กนุกนิกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดูแล้วก็ ภาพที่ขึ้นมาจะ เขาเรียกว่าประคองความรักไปได้แบบราบรื่นนะครับลองดูนิดนึงนะครับชัวร์
อืม
100% ครับ
ค่ะแสดงว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนพิถีพิถันหน่อยนะสำหรับท่านนี้
พิถีพิถันนะ ถ้าใครได้เป็นหัวหน้างานบริษัทไหนๆเอาไปทำงานนี่ถือว่าเก่ง
ค่ะ
ถ้าค้าขายนี่ ร้านเขาจัดอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ตัวเองเฮ้ยมีนั่นมีนี่เข้าไปนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นคนพิถีพิถันเพราะฉะนั้นความรักก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> พิถีพิถันไปนิดนึง
แต่กับความรักนี่มันใช้ไม่ได้นะอาจารย์ถูกต้องไหมถ้ามันจะทุกระเบียบนิ้วมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ย
ก็ <laughs> ครับผมฮะ
นะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์เอของเราก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ส่ง
นิดนึง ชัวร์
SMS มานะคะคนที่โทรมาก็เดี๋ยวจะมาดูให้สำหรับช่วงหน้าละกันช่วงนี้พักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลย ครับ